และพวกกูมีแดก no cap มี my sound we go way back yeah และเส้นจะ play in the pack ที่กูเหน็บเอวไว้ไม่ได้มีแค่ไฟแช็ก
บัสไอ้เหี้ย ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกโปร all in one ครับ ตัวนี้ก็จะครบจบเลยนะ เป็นโปรครบจบเลยนะ ตัวนี้ก็สามารถเช็คกันโปรแล้วก็ลบประวัติหรือว่ารีค่า CMD อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็คือครบจบเลยนะโปรแกรมนี้ หลังจากที่ทุกคนได้ไปครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะ แล้วก็ใส่ key เลยนะ ก็กดเป็น remember me ก็ได้นะครับ ก็กด login เข้าไปเลย พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกทั้ง ซี อาร์ แล้วก็โหมด Ghost X แล้วก็ King เอ็กซ์ ดี นะครับ สามารถมาเลือกใช้กันได้นะ แต่ถ้าแบบใครไม่มั่นใจนะว่าเซิร์ฟไหนใช้กันโปรอะไรก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ setting นะ แล้วก็เอา webhook มาใส่นะ ผมก็จะมาสอนใส่นะครับ ก็คือสร้างดิสอะไรมาก็ได้นะครับ ดิสเปล่าๆก็ได้นะ หรือว่าดิสที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็สร้างขึ้นมานะ ก็กดตรงนี้นะ ตรงห้องแชทนะครับ ก็กดที่ edit channel แล้วก็ ตรงนี้นะ create webhook เข้าไป แล้วก็มันก็จะได้นี้มานะครับ ก็ copy webhook มาเลยนะ แล้วก็เอา webhook มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อ tool นะครับ ก็จะมาเช็คกันโปรนะครับ แล้วก็กดเช็คกันโปรเข้าไปเลย แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ มันก็จะค้างๆหน่อยนะ นี่นะครับก็กด continue เข้าไปเลยนะ มันก็จะขึ้นมาแล้วว่าเซิร์ฟนี้ใช้กันโปรนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ใช้เป็นกด X นะครับ ก็มาที่นี่ครับ มาที่โหมด CMD นะ แล้วก็มาที่ฟังก์ชันกด X นะครับ ก็กด run เข้าไปเลย แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ พอได้อันนี้เสร็จก็คือกด continue เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น CMD แบบว่าเอาไว้เล่นเนียนๆใน roleplay นะครับ แบบว่าไม่ได้รีตัวไวมากนะครับ ก็แบบเล่นเนียนๆได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็คือ boost เอ พี เอส นะ ก็สามารถมาปรับกันได้นะนี่ ก็คือท้องฟ้าดำแล้วก็ boost เอ พี เอส นะก็นี่นะครับ เนี่ยท้องฟ้าดำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะไม่ปรับนะ อันนี้ก็คือค่าเสร็จเรียบร้อยก็ออกโปรแกรมได้เลยนะครับ ก็สามารถไปเล่นได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะว่าจะเป็นไงนะ ใครที่สนใจโปรแกรมแบบนี้คลิปก็สามารถเข้ามาทำกิจกรรมได้นะ หรือว่าใครไม่ทันก็สามารถสั่งซื้อบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
พวกกูเมาวันศุกร์จนถึงวันจันทร์พี่กูบอกเติม เอ เอช เค กำลังยาว fuck trail fuck cop พวกมึง catch กูไม่ทัน yeah และพวกกูมีแดก no cap มี my sound we go way back yeah และเส้นจะ play in the pack ที่กูเหน็บเอวไว้ไม่ได้มีแค่ไฟแช็ก yeah ลงมาจากเวทีน้ำ back to the trap กูไม่อยากโอนเพราะช่วงนี้กูพก cash เจอมาโคตรเยอะแต่กูไม่เคยยอมแพ้ Used to be broke ตอนนี้กูใส่เพชรแท้
มันบอกผมแข่งเกินเพื่อน ตายตาย
กับยังเจ พี เอส L they are my real train กู
ตาย
กู kill จริงกูไม่อยากแค่นอนฝันกูจะ stay away go get a real shit ใครที่มัน fake กูไม่มีอยู่ใน list จนหมดลมหายใจ I'm cooking like this ทุกที่พวกกูไป make sure มันต้องรีเคยแพ้จัดมานานเพราะตอนนั้นกูแม่งก็จะ go riding on the way เส้นทางกูยัง
โอ๊ย
go no cap in my rap ทำไมกูต้องโม้ลมเย็นมอบ
เหมือนไส้ไหลไหมค่ะ
the fuck my bros chasing my guap and get some hoes อะไรที่ผิดพลาดมันจะทำให้กู grow Just came up from ghetto ต่างที่ต่างยากลองมองดูที่นั่น.